อ้าวไม่แตกเลยวะ มึงไม่แตกเลยวะ ร้อยเบ็ดร้อยแตกแค่นี้อุ้ย อุ้ยเฮีย34560อุ้ยคูณ128คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นไม่ได้มีเจตนาโฆษณาเชิญชวนแต่อย่างใดผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า18 ปีไม่ควรรับชมเป็นอันขาด โอเคครับผมก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนและท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับวันนี้เราอยู่ที่เกม Wild Bounty Showdown นะฮะงบ 1,000 บาทยัด bet 50 แบบไม่เปิดโบครับวันนี้ เฮ้ย เอ้า เชี่ย ทีแรก เฮ้ย ทีแรกเข้าเลยครับทุกคน bet 50แบบไม่เปิดโบนะเล่น bet ยัดนะครับวันนี้ อ้าวไม่แตกเลยวะ โอ้ยกูดีใจเกินปะเนี่ยเฮ้ย สวย โอ้โหหวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบเปิดมากำไร6,692ครับทุกคน เอ้าแล้วแม่งมาดอกเดียวด้วย ไป bet ร้อยเลยครับไม่เปิดโบนะไปเรื่อยๆ ไม่เปิดโบนะครับ วันนี้เล่น bet ยัดลุ้นฟรีเกม ลุ้นฟรีเกมให้เข้า ไหนสเก็ตเอ้า bet ร้อย bet ร้อย แล้วดูก่อนเข้า เชี่ย เกมมาโคตรดี ดีจนงงครับ ตอนเข้ามานะอัตราการแตกมันอยู่ที่ 98% ด้วยแหละ ของเกมนี้นะแล้วก็ตอนนี้ก็ 4:51 นาทีนะทุกคน ก่อนนอน วันนี้ ฝันดีครับไม่ฝันสลายนะ แต่มึงไม่แตกเลยวะ ร้อยเบ็ดร้อยแตกแค่นี้อุ้ย อุ้ยเฮีย34560อุ้ยคูณ128เกือบได้ใช้256อะทุกคน 63,000หมด 63,000 งบแค่1,000 เดียวนะครับทุกคน เฮ้ยวันนี้ต้องขอ100K ต้องขอแสนแตกว่ะ bet 200ไม่เคยเล่นว่ะอ่ะเล่นไม่เปิดโบนะ คือไม่ต้องลุ้นไม่ต้องอะไรแม่งเยอะแยะแล้วอะตัดเศษ 3,000 เลยอะ ตัดเศษ 3,000 นะครับ แสนจงแตก ไม่เอาเสาแหงนนะ แขนยังแตก แขนยังแตก ไหลดอกหนึ่งบึ้มหนึ่งบึ้มหนึ่ง บึ้มหนึ่งอ่ะโจรมา บึ้มหนึ่งโจรมาโจรมาจบโจรมาจบ 82,000โอ้โหไม่ไหลต่อ ขาดอีก11,000กว่านะครับ11,000กว่าอ่ะตัดเศษ2,000โอ้โห กำลังลุ้นเลยว่าแตกไหม เอาเมื่อกี้กูไปตัดซะงั้นแหละจบแล้ว ตัดวงจรซะงั้นแหละ เฮ้ย โอ้พอกูตัดแม่งคือไปเลยอะเพี้ยนเลยอะ โอ้พอตัดแม่งเพี้ยนจริงว่ะ เฮ้ยลุ้นฟรี ลุ้นฟรี เกตเตอร์ เกตเตอร์เกตเตอร์ โอ้โห ตัวเดียวเองแบบ ได้ลุ้นแล้วว่ะ เกตเตอร์ไม่มีเลยมึงทีนี้ โอ้โห พอไปกดตัดคือแม่งจบเลยว่ะ ตัดปุ๊บหายปั๊บไม่แตกด้วย เดี๋ยวดูนะเป็ด2 บาทแตก โอเคพอละ ดูทรงรู้แล้วน่าจะแดกแล้วแหละ 80,000 กำไร 79,000 พอไม่ไปต่อแล้วนะครับทรงตอนหลังเหมือนจะแดกนะทุกคน ไม่ยัดเล่นนะพอแล้วกำไรแค่นี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบคลิปก็แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าใครอยากแนะนำเกมไหนหรือว่ามีสูตรอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลย ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบคลิปนะครับบ๊ายบายครับทุกคน